บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอกุณะกุได หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นะ อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมพักก่อนเอาไว้เก็บงานพรุ่งนี้นะ เอฟ ซี นะ อ่ะไว้กินได้หลายมื้อนะครับผม <laughs> นะครับก็มุงไว้แล้วมุงแล้วข้างหลังมุงเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะ เหลือแต่ข้างหน้านะครับแต่งตัวยังเรียบร้อยนะครับผม อ่า อันนี้มุงเรียบร้อยได้รับได้ฉากนะผมนี่คือทานดีครับทานมันดีกว่า อ่านี่นะครับบนขอบ เปกับกับ อ่า สังสีมันสีเสมอมันสีบุตกบลน เอฟ ซี นะ ทางกระเทิงข้างล่างนะครับผม กระเทิงกับไปนำกันอย่างดีนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็การที่เฮาฐานดีครับได้ฉากได้ระดับก็ถือว่า จุดที่มุ่งจุดสุดท้ายก็สิง่ายนะครับผม ก็เป็นเอ่องานแบบโบเต็มร้อยครับงานความละเอียดโบเต็มร้อยนะครับผมแต่ว่าหลักการก็ คล้ายๆกันหรือคือกันนะครับ หลักการ อ่าความละเอียดต่างกันนิดหน่อยเพราะว่านี่มันงานแบบ อีกอย่างเป็นงานใหม่งานใหม่มันสิเฮ็ดยากนิดหน่อย เอฟ ซี นะ แต่งานเหล็กมันก็ง่ายเหล็กมันสิตรงมันสิได้ฉาก อ่าได้รับมากกว่านะครับผม อันนี้ถือว่าโอเคนะครับผม นี่เพิ่นน่าสิผูกงัวไว้หมู่นี้ครับผูกงัวหมู่นี้นะครับอันนี้ก็เก็บเฟือง เอาไว้งัวกินนะครับผม อ่ะ ก็ มาสรุปภาพ เอฟ ซี ชมอีกทีนึงนะครับ ก่อนที่จะเมื่อมื้อนี้นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยครับตัดใส่พัดลม เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับก็ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาติดตามมาชม อ่าช่องของพี่บ่าวนะพี่บ่าวไทโส้นะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ เบิกผักไกลๆหน่อยนะครับ ราคาค่าแรงก็สามพันห้าครับ เอฟ ซี สามพันห้านะครับสามพันห้า เอฟ ซี นะ ราคาสามพันห้า อ่าก็เฮ็ดคือว่าแหละ เฮ็ดไปเล่นไปหัวไปนะครับดีกว่าอยู่ซื่อ นะครับผม เดี๋ยวนะครับคือว่า ให้คะแนนให้คะแนนเจ้าของก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับคะแนนเจ้าของก็เลย อ่าพอให้ได้ก็บ่ได้เก่งอหยังมากมายนะ เอฟ ซี นะก็ มีอย่างที่เฮ็ดได้พอให้พอให้ได้ก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะว่ากันใหม่ครับว่ามือมือหน้าซีแล้วมือนี่ครับ มือหน้าจะมุ่งแล้วนะครับ พอเลือกให้มุ่งด้านหน้าแล้วก็ไป อ่าปิด อ่าขอบสันสันจัวนะครับ เอฟ ซี นะก็จบแล้วนะครับนี่ ทำแนวสังสีเรียบร้อยนะครับ เอา เดี๋ยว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  อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ